สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ตอนเช้าเวลาตี 5:50ครับ วันนี้มาใส่บาตรครับใส่บาตรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครับวันคล้ายวันเกิดครับ ใส่บาตรกันครับ บรรยากาศยามเช้าครับ หลายคนยังไม่ตื่นครับ มาใส่บาตรครับวันนี้ มีพระองค์หนึ่งมาแต่เช้าครับประมาณ ตี 5:40หรือ6 โมงครับ เดี๋ยวว่าจะไปซื้อกับข้าวครับ ข้าวจะมีอะไรบ้าง ข้าวเป็นกับข้าวถุงครับ ในหมู่บ้านของเรา ไปเลยครับ ตอนนี้ได้แล้วครับที่ใส่บาตรครับ มีข้าวสวย กะเพราน้ำครับ ใส่อย่างเล็กละน้อยครับ เดี๋ยวก็รอพระท่านมาครับ รอพระท่านมาว่าจะมาเร็วไหม ว่างที่รอก็ชมดอกไม้ครับ ดอกมะลิหรือดอกมะลุลีครับ ส่งกลิ่นหอมครับ ดอกชวนชม รอพระแป๊บหนึ่งครับ มีหลายคนก็มาใส่บาตรเหมือนกันครับ วันนี้ ตอนเช้าๆครับ ตอนสายก็ รอนานหน่อย ต้องมาแต่เช้าๆครับวันนี้วันเกิดครับ พระท่านมาแล้วครับ เดี๋ยวไปใส่บาตรกันครับ ใส่มาครับ ไปขอพรวันเกิดครับ ให้สุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงครับ หายเจ็บหายไข้ครับ
คาวินิมุตโตสัพพสันตาภวติโต สัพพเวรมัติกันโตนิพุตโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโตโกวินัสตุมาเตปะวันวันตะดายโย สุขิติขาโยโกภวะอภิวาตนาติริตนิจังวุตตปัจจายโน จัตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังเจริญพรโชคดีมีความสุข หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยโชคดีเจริญพรโชคดีร่ำรวยเฮียโชคดีรอทายโชคดีตาโชคดีคุณโยมโชคดีสาธุครับสาธุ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  การจัดสายแล้ววันนี้
ลุงตะโก้หรืออันแม่เหรอ เออน่ะจำได้ว่ามันมีหลายอันนะแต่ไม่รู้ว่าใคร ไม่รู้ว่าใครฝาก
ใส่บาตรเสร็จแล้วก็จะไปกรวดน้ำครับ กรวดน้ำอุทิศ บุญกุศล ให้ญาติพี่น้องกันมาเป็น ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม